สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nattanan K อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมานั่งเมาส์มอยกันในหัวข้อโมเมนต์ที่สามีฝรั่งขอแต่งงานนะคะทุกคนจะเป็นดินเนอร์สุดหรูไหม บรรยากาศโรแมนติกไหม ไปฟังให้จบกันค่ะ วันนี้ เราก็จะมานั่งเมาส์มอยกัน สืบเนื่องมาจากว่าอ่านั่นแหละในคลิปที่ที่กั้งขอยื่นเปลี่ยนสถานะท่องเที่ยวนะคะ คือมันแบบว่ามันมีปัญหาเนาะแล้วทีเนี้ยมันก็ผ่านมาแล้ว ห้า เดือนนะคะ คือวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยเราขอได้ หก เดือนใช่ไหม แล้วคือมันก็ผ่านมาแล้ว ห้า เดือน แล้วมันก็แบบว่าไม่มีแบบไม่มีการตอบรับอะไรกลับมาใด ๆ เลย แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่โควิดด้วยนะคะ ช่วงที่โควิดระบาดอะแล้วแบบทำให้ทางรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเอ่อลดลดการทำงานลดเวลาการทำงานนู่นนั่นนี่ทำให้เอกสารทุกอย่างมันช้าไปหมดนะ แล้วทีนี้เราก็เลยเอ่อตอนนั้นก็พูดกับแฟนเนาะคุณสามีนั่นแหละว่าแบบเออเราจะเอายังไงกันดีก็เลยปรึกษาทนายนะคะ แล้วก็ ทีนี้ทนายก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันไม่ได้สนิทกับ เรานะคะแต่ว่าสนิทกับน้องสาวของสามี เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับน้องสาวของสามีอะเราก็เลยแบบได้โทรปรึกษานะคะกับทนาย โดยที่แบบอ่าเราก็ไม่ได้เสียค่าค่าปรึกษานะคะ ก็คุยกันแหละว่าเเราจะทำยังไงดี เพราะว่าเอกสารที่ได้มาเนี่ยมันมันฟังมันอ่านดูแล้วมันคลุมเครือเหลือเกิน สรุปว่าเขาต้องการอะไรจากเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ทนายก็แบบเออพูดไปประมาณว่า ฉันเอ่อคุณถ้าคุณจะเอ่อ ยื่นขอปรับสถานะต่อเพิ่มไปอีกหกเดือน เพื่อที่แบบว่าจะได้คงสถานะของเราอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าไอ้ไอ้ที่ยื่นขอไปครั้งแรกเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรยังไงเนาะก็ไม่อยากให้สถานะมันขาด ถ้าคุณอยากจะยื่นขอเอ่อ extension อีก หก เดือนก็ได้นะ แต่ว่าถ้าคุณแบบในเมื่อคุณตัดสินใจที่จะ on the street แล้วเนี่ย คุณก็แบบว่า แบบ down the street ไปเลย แล้วทีนี้นะคะ สามีก็บอกว่า อ่าโอโอเค ฉันขอเวลาแบบในการตัดสินใจหน่อย แต่ว่าเอ่อมันจะมีผลอะไรไหม ถ้าเกิดว่าเราแบบจะต้องจะ extend หรือว่าเราจะแบบเอ่อขอ green card อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออทีนี้เราก็นั่งฟังอยู่ เราก็แบบเอออะไรวะขอ green card <laughs> แล้วคือเอ่อทนายก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่าดิฉันเนี่ยจะจะยื่นขอ extend ต่อ หก เดือน แล้วทีนี้ มันเกิดเคส deny นะคะ หรือว่าเขาปฏิเสธเคสเราเนี่ย เราก็ดิฉันเนี่ยก็จะต้องกลับไทยเลยนะ แล้วก็เขาก็จะมีวันกำหนดให้แหละว่าจะต้องกลับวันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สามีก็เหมือนกับประมาณว่า โอ๊ยแล้วถ้าแบบเอ้ยถ้าถ้าถึงตอนนั้นแล้วไม่อยากให้ดิฉันกลับลาเราแบบขอ green card หลังจากนั้นได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วทนายก็บอกว่ามันมันจะยุ่งยากนะ มันจะซับซ้อน เพราะว่า เดี๋ยวทาง ยู ซี เอส ยู เอส ซี ไอ เอส อะเขาก็จะเหมือนประมาณว่าอ่ะคุณมาขอ extension วีซ่าท่องเที่ยวต่อ แล้วพอเราปฏิเสธ แล้วคุณมา green card มันคืออะไรยังไง คุณต้องแบบอธิบายมีหลักฐานให้มันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ทนายก็เลยบอกว่าทางที่ดีนะเอ่อ แบบช่วยจะช่วยประหยัดเวลาช่วยประหยัดเงิน แทนที่จะไปต่อวีซ่าท่องเที่ยว แล้วแบบคุณมาแบบขอ green card ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่ คำสั่งคำคำสั่งปรับค่า fee เนี่ยจะเพิ่มขึ้น เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่ายังเป็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะยังยังคงอยู่ในตำแหน่งอยู่นะคะ เขาได้แบบว่า ปรับขึ้นค่าธรรมเนียมการขอ green card การขอค่าวีซ่าอะไรต่างๆ แล้วก็มีการแบนวีซ่าหลาย ๆ ประเภทวีซ่าทำงาน แบนวีซ่านักเรียน แบนวีซ่า เจ วัน อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะ แล้วทางทนายก็บอกว่าเออทางที่ดีเนี่ยเราควรที่จะแบบว่าไปใน green card เลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องถูกปฏิเสธ แล้วก็จะได้แบบประหยัดเงินประหยัดเวลาด้วย ทีนี้สามีก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเราขอเวลาคิดก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ และทนายก็เหมือนกับว่าโอเค ถ้าได้คำตอบยังไงก็ให้ติดต่อเขาไปโดยเร็วที่สุดนะก่อนที่ระยะเวลาที่คุณคุณขอวีซ่าท่องเที่ยวไปครั้งแรกอะ่ะมันจะหมดอายุนะอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็แบบอ่าหลังจากที่สามีอ่า สามีพูดคุย กับทนายจบนะคะ เราก็แบบว่า เออแล้วเออคำว่า on the street มันแปลว่าอะไรหรอ แล้วแบบไอไอ down the street เนี่ยมันแปลว่าอะไรหรอ แบบเดินไปบนถนนไปทางถนนอย่างนี้หรอ <laughs> อย่างว่างง แล้วแบบแฟนก็เหมือนกับประมาณว่าทำหน้างงๆนะ เออไม่ใช่ทำหน้างงทำหน้าเหมือนว่าแบบเขินๆนะ ไม่อยากจะบอกเรานะ อะไรอย่างนี้ แล้วแบบ เราก็เหมือนกับอ้าวแล้วคุณพูดถึงเรื่อง green card คือคุณจะแต่งงานเหรอ คุณจะแต่งงานกับฉันเหรอ <laughs> แล้วสามีก็เลยแบบว่า maybe แล้วเราก็แบบ อ้าว เดี๋ยว คุณไปคุยกับทนายว่าคุณจะขอ green card แต่คุณไม่ถามฉันก่อนเลยเหรอว่าฉันจะแต่งกับคุณไหม แล้วคุณรู้ไหมคะว่าสามีดิฉันขอแต่งงานยังไง ไปดูกันค่ะ มาดูนะคะสถานที่ที่สามีดิฉันขอแต่งงาน ดินเนอร์สุดหรู บรรยากาศโรแมนติกไหม ทึดึง ออฟฟิศเจ้า แล้วคือที่สำคัญนะ สามีดิฉัน นั่งบนเก้าอี้ ส่วนข้าเจ้านั่งปืนเจ้า คือดิฉันแบบเนี้ยนั่งอยู่อย่างเงี้ย แล้วคือสามีดิฉันก็คือแบบว่านั่งอยู่บนเก้าอี้ แล้วคือดิฉันก็แบบว่าคุณจะแต่งงานกับฉัน แล้วคุณไม่ขอฉันแต่งงานหรอ แล้วสามีก็แบบว่านั่งอยู่บน เก้าอี้อย่างนี้นะสามีนะ แล้วสามีก็คือนั่งข้างบนนะคะ ดิฉันก็นั่งลุมพุ่นเจ้า แล้วคือดิฉันก็แบบ คุณไม่คุณคุณไม่ถามฉันหรอ คุณจะแต่งงานกับฉัน แล้วนางก็แบบ will you marry me ฮัลโหล ไหน ไหนแหวนเพชร ไหนแบบคุกเข่าขอแต่งงาน แล้วเราก็แบบว่า อ้าว แล้วถ้าไม่มีแหวนจะมาขอฉันแต่งงานเหรอ นางก็หาจะหา หาแถวโต๊ะนี่แหละ แหวนเพชรมูลค่าหลายล้านของดิฉัน ตื้อดื้อ หลังยางรัดผมอะอย่างเจ้า คือนางก็เหมือนกับประมาณว่า คือไม่ได้เตรียมตัวเลย แล้วก็คุยกับทนาย แล้วก็ทนายก็ดันแบบประมาณว่าเผย เผยความลับของนางไปแล้ว แล้วก็เหมือนกับแบบทนายก็บอกเป็นในๆไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย นางแล้วนางก็ไม่ได้แบบว่าเตรียมแหวนเตรียมอะไรแบบสถานท่องสถานที่ขอแต่งงานอะไรไว้เลย ก็เลยนี่แหละค่ะ เป็นที่มาของการ คุกเข่าขอแต่งงานโดยที่ฉันนั่งข้างล่าง โมเมนต์ที่สามีฝรั่งขอแต่งงานที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแน่นอน อ่าแล้วนั่นแหละค่ะก็คือเป็นที่มาของการขอแต่งงานของดิฉันนะคะ การจัดงานเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่ากระชั้นชิดมากนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเราจะต้องแบบว่าทำเอกสารให้เสร็จภายในระยะภายในระยะเวลาที่แบบมันสั้นนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยสถานะของกั้งมันก็จะแบบอยู่แบบผิดกฎหมายไปนะคะ ก็เลยแบบว่าต้องรีบจัดงานหลังจากนั้นประมาณสักสามอาทิตย์สี่อาทิตย์เองนะคะ แล้วก็มีทางฝั่งครอบครัวของสามีนะคะ แล้วก็เพื่อนกั้งสองสามคนนะคะ ซึ่งงานก็จะจัดแบบเล็กๆนะคะ ไม่ไม่ได้มีเพื่อนไม่ได้มีใครมาเยอะเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดนะคะเอ่อครอบครัวไม่มีครอบครัวฝั่งกั้งมาเลยนะคะ เพราะว่าพ่อแม่ก็อยู่ไทยเนาะ ญาติพี่น้องก็อยู่ไทยหมดเลยนะคะ แล้วก็ เราก็จัดงานเล็กๆที่ทาวน์นะคะ ที่ตรงใจกลางทาวน์ตรงซุ้มศาลานะคะ แล้วก็ มาจัดงานเลี้ยงเล็กๆที่บ้านนะคะ คือก็ ก็วางแผนกันไว้นะคะว่าถ้าช่วงโควิดมันดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องกักตัวแล้วที่ไทยเนี่ย เราก็จะกลับไปจัดงานแต่งงานที่ไทยนะคะ ไปจัดที่เชียงใหม่เนาะ ก็ทางครอบครัวฝั่งนี้ก็จะได้เจอกับครอบครัวของก้างนะคะ คือแบบ ก้างก็แบบว่าโชว์รูปเกี่ยวกับเชียงใหม่ ประเทศไทย ภูเขาวัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบครอบครัวทางฝั่งนี้แบบหลานๆก็แบบตื่นเต้นมากเลยที่แบบว่าเฮ้ยเธอมีช้างตัวใหญ่มาก <laughs> คือเด็กๆก็ไม่เคยเจอช้างตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าฉันเคยขี่ช้างด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบจริงเหรอ อุ้ยฉันอยากจะไปเที่ยวประเทศไทยฉันอยากจะขี่ช้างอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนคือแบบว่าทางครอบครัวฝั่งเนี้ยก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะที่จะได้กลับไทยแล้วก็แบบเออเฝ้ารอที่จะแบบไปจัดงานแต่งแบบประเพณีไทยวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นโมเมนต์ขอแต่งงานที่ไม่ได้สวยหรูหวือหวาหรือว่างานแต่งงานที่แบบยิ่งใหญ่อลังการนะคะแต่ว่าสามีกั้งเนี่ยเขาก็จะแบบดูแล take care กั้งอย่างดีนะคะแล้วก็เอาใจใส่ทุกอย่างเลยนะคะมีเซอร์ไพรส์ให้ตลอดอย่างเช่นวาเลนไทน์นะคะก็มีแบบช่อดอกไม้ช่อใหญ่มากแล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีเวลาไปซื้อนะคะมัวแต่ทำงานเขาก็ยังแบบอุตส่าห์สั่งพัสดุมาจาก Amazon นะคะแล้วก็แบบมาเป็นดอกไม้แบบดอกไม้จริงแบบ น่ารักมากเลยนะคะคือแบบ คือคือก็จะพูดยังไงดีอะแบบเออสิ่งสำคัญของชีวิตคู่นะคะมันมันไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่แบบว่าเราจะได้แหวนเพชรวงโต หรือว่าจะเป็นงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่อลังการนะคะมันมันขึ้นอยู่ที่ความสัมพันธ์ของคนสองคนนะคะดูแล take care เอาใจใส่กันเนาะดูแลซึ่งกันและกันนั่นคือสิ่งสำคัญของการแต่งงานนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะโมเมนต์การขอแต่งงานของดิฉันนะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ